ได้แล้ว สูตรยาเทวดาบอกพี่น้อง นึ่งเนื้อปลาค่อ ได้ปลานามา 2 กิโล เดี๋ยวสิมาลองทดสอบยาเบิ่งเด้อ ใส่ปลาค่อสดพี่น้อง ต้องมาทุบหัวปลา บ่อยากเฮ็ด แต่ว่าเฮามาเฮ็ดยาเด้อ ขออโหสิกรรมเด้อ พ่อปลาค่อเอ้ย แม่ปลาค่อเอ้ย เป็นปลาไข่พร้อม เพราะว่ายาเป็นยาเทวดาบอก ขอให้ลูกหายเด้อ สาธุ เดี๋ยวเฮานำมานึ่ง นึ่งเอาแต่น้ำมันเนาะจ้า อาจจะมืดแน่ บ่ได้เปิดไฟเด้อพี่น้อง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเฮามานึ่งเตาถ่านกัน ขอนึ่งปลาจ้า อ้าว ไปไหน มาถึงนี่เลย
ไม่เคยมาซอยนี้
เหรอ
เลยพาหลานมา แล้วพรุ่งนี้มาใหม่ มันมืดแล้ว
จ้า มันมืดแล้ว มาวันๆ หน่อย
จ้า ไม่เคยมา
จ้า เด็กค่ะ ขายรางวัลเพิ่นเอามาส่งที่บ้านค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเดือด เฮาปิดฝาเลยจ้า เดี๋ยวมานึ่งเลย เดี๋ยวต้องถ่าน้ำเดือดก่อนเด้อจ้า น้ำมันบ่ทันเดือด ปิดไปถ่าน้ำเดือดแล้วค่อยเอาปลาลง อันนี้เฮาสิบ่ใส่เนื้อ บ่ใส่เนื้อเลยค่ะ นึ่งแล้วเฮาเอาไปให้แมว เฮาสิเอาแต่น้ำมัน สิได้นิดเดียวค่ะพี่น้อง ยาบำรุงเลือด โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อันลงเดี๋ยวเฮาสินึ่งประมาณ 30 นาทีเด้อจ้ะ เบิ่งเฮาสิมาเบิ่งกันว่าสิได้น้ำหลายปานใด โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อว่า 30 นาทีแล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้น้ำจักช้อนเนาะค่ะเนาะ น้ำจากปลาช่อน โอเคค่ะ กำลังนึ่งไอทวนๆ เลยพี่น้อง อุ้ย ฮ้อน จับออกแนวใดล่ะ ผ่าจับ อึ๊บ อู้ น้ำใสติ่งลิงเลย เนื้อ นึ่งแล้วก็สิบ่เหลือหยังเนาะค่ะพี่น้อง น้ำมันไหลออก เฮาบ่ได้เติมถ่านสองรอบ ใส่ถ่านรอบเดียว มีหาน้ำที่ได้ประมาณ โอ้ คือได้หลายเติบ ได้หลายเติบน้ำใสเลยพี่น้อง อันนี้เป็นปลานาแท้นะคะ น้ำเหลืองเลย ใสเลย ไม่ใช่ปลาเลี้ยง เดี๋ยวเราสิมาซีมฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง กินตอนฮ้อนๆ เลยเนาะ หวาน บ่คาว หัวกับเศษเนื้อเศษไข่ เอามาต้มเลยจ้ะเนาะ ต้มใส่ผักขะแยงนี่ อันนี้ไข่เพิ่น นี่จ้ะ ต้มซดน้ำใส่ขมิ้น อันนี้คืออาหารคนป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนาะพี่ค่ะ พี่น้องค่ะ บ่กินน้ำปลา บ่กินปลาร้าจ้ะ นี่ต้มใส่เกลือซื่อๆ มาเด้อค่ะ แล้วมากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง นี่ข้าวแลงมาเด้อ